ก็สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมครับที่กำลังรับชมช่องอย่าหาทำmy arkhomนะครับผม วันนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาดูวิธีการหารังต่อนะครับรังต่อหัวเสือครับผม นี่เป็นทำเลที่จะหานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยเหยื่อที่เราใช้นะครับท่านผู้ชมครับผม เหยื่อที่เราใช้ก็จะเป็นเนื้อเนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูเราจะเอาออกเป็นชิ้นๆนะครับผม เพื่อจะไปเสียบไม้นะครับ เสียบไม้แล้วก็ตามหารังต่อนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังนั่งดูต่ออยู่นะครับ ว่าเขาไปในทิศทางไหนนะครับผม ผู้ชมครับผม อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูสดนะครับ หมูสดเสียบด้วยไม้นะครับผม แล้วก็เอาไปยื่นให้ต่อกินนะครับ แล้วก็เอาวางไว้แล้วเขาก็จะกลับมาเอาในที่เดิมนะครับผม เป็นปิ้งไก่ก็ได้นะครับ เป็นปิ้งไก่เป็นเนื้อไก่ เนื้อปลาก็ได้ครับ แต่ว่าเนื้อปลามันเหนียวครับ ส่วนมากเขาจะกัดทิ้งนะครับ ก่อนที่จะไปถึงรังนะครับผม นี่เป็นเนื้อหมูนะครับ ครับผม กลับมาเอาเหยื่อแล้วนะครับ ตอนนี้เขากำลังกัดนะครับ เขากำลังกัดเหยื่อนะครับผม เป็นเนื้อหมูครับ กัดง่ายๆครับ หมูขาดเร็วครับ เอาเร็วไปเร็วนะครับ มาเร็วครับผม แต่เป็นเนื้อแห้งเขาจะกัดช้านะครับ เลยต้องเลือกเนื้อหมูสดนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณสามร้อยเมตรนะครับ เกินกว่านั้นไม่ค่อยมีนะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ คอยดูตอนเขาเอาไปนะครับ เขากำลังกัดครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เขาคาบเหยื่อมาตรงนี้นะครับ เขาก็จะไปแล้วนะครับ นู่นนะครับ ไปทางนู้นนะครับ ไปทางนู้นนะครับผม ยืนตรงไป รัศมีการมองเห็นของสายตานะครับ เราอย่านึกว่าไกลนะครับ สายตาของเรามองเห็นได้ไม่เกินเจ็ดสิบเมตรนะครับท่านผู้ชมครับผม ไม่เกินเจ็ดสิบเมตรครับมองดูมันเหมือนไกลๆนะครับผม แต่ที่จริงแล้ว เรามองดูเขามันแค่ใกล้ๆเองนะครับ ไม่เกินเจ็ดสิบเมตรครับเรามองเห็นตัวต่อนะครับ เข้าไปแล้วครับเราก็จะจับเวลานะครับทีนี้ครับ ไม่กี่นาทีถ้าสามนาทีนี่ก็ประมาณ สามนาทีกว่าๆนี่ก็ประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ตีไปเลยครับ เวลาไปกลับนะครับ นาทีละไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ ประมาณนั้นครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็จะตามต่อขึ้นมาบนเขานะครับผม บนภูเขานะครับคอยดูว่าเราจะเจอไหมนะครับผม ติดตามกันดูนะครับ ตอนนี้เราเดินมาสูงพอสมควรครับท่านผู้ชมครับ ทำเลบนเขาครับผม ก็จะเสียวๆหน่อยนะครับ โอ้จะมีรังต่อครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับผม ไม่รู้ว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับ คิดว่าต้องตามหาตัวต่อแถวนี้แล้วนะครับ เพื่อจะได้หาง่ายขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าจะมี ต่อไหมครับ เขาจะได้ล่อนะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กลางห้วยนะครับผม อยู่บนเขานะครับที่จะไปตามหารังต่อวันนี้นะครับ ถ้าไม่เจอวันนี้ก็อย่าว่ากันนะครับ เดี๋ยววันหลังไม่พลาดแน่นอนนะครับ วันนี้มาคนเดียวครับผม หายากครับมาคนเดียวครับ ถือว่าพามาชมบรรยากาศธรรมชาติแล้วกันนะครับผม ไปติดตามกันต่อเลยครับ ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่สูงอยู่พอสมควรนะครับ กับไม้ล่อต่อของเรานะครับแต่ยังไม่เจอนะครับผม แต่ภารกิจต่อไปของเราก็คือ ถ้าอยู่บนเขาเราก็จะตามหาต้นไม้ที่เขาเอาไม้ไปทำรังนะครับ เราก็จะตามหาต้นไม้ชนิดนั้นนะครับผม เราไปตามดูกันเลยครับ ซึ่งเราเห็นอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะมาเอาหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เป็นต้นแบบนี้เลยครับผม นี่นะครับ ส่วนมากเขาจะมาเอา ไม้หรือว่าเอา พวกอะไรนะครับ ไปทำไปสร้างรังของเขานะครับ เป็นต้นลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เราก็จะมองมองดูนะครับ ว่าจะมีตัวไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็แสดงว่าต้นนี้เขาไม่มาเอาเขาอาจจะไปเอาต้นอื่นนะครับผม มองดูประมาณหนึ่งนาทีครับผม แสดงว่าต้นนี้ไม่มานะครับท่านผู้ชมครับผม อันนี้เราก็ตามมาจนเจอแล้วนะครับผม นี่นะครับเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มืดนะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับ ต้องขออภัยนะครับผม อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ อยู่ในพุ่มดำๆนะครับผม สรุปแล้วก็คือเจอนะครับวันนี้ครับ ดูเลยนะครับ หน้าผาที่เราตามขึ้นมานะครับผม ลึกมากนะครับ นี่นะครับผม มองด้านนี้นะครับ โอ้ยท่านผู้ชมไม่เห็นแล้วผมว่า นี่นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงดำๆเลยนะครับ ถ้าไม่เอามือกุมแบบนี้นะครับไม่เอามือกุมแบบนี้ไม่เห็นครับผม หลังก็ซ่อนดีประมาณใหญ่เท่าใหญ่กว่าลูกตะกร้อนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะสังเกตดูนะครับ เวลาเขาบินออกจากรังมาเข้ามานะครับ บินออกจากรังเข้ามาเขาก็จะบินเข้ามานะครับ เราก็จะสังเกตยอดไม้นะครับ ในบริเวณไหนที่ ที่มีต่อนะครับผม เขาก็จะบินมานะครับผม ลึกมากเลยเหรอครับท่านผู้ชมครับผม โอ้โห อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเอาได้ยังไงนะครับ แต่ว่ามันก็มีที่ขึ้นอยู่นะครับ ขึ้นไปประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วเราก็จะขึ้นไปเอาตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าสรุปแล้วก็ตามจะเจอนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะค่ำแล้วนะครับ หลังเดียวนะครับท่านผู้ชมครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับผม วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับสวัสดีครับผม